คุณรู้เรื่องฉันกับคุณอาแล้วใช่ไหม
พูดเรื่องอะไรของเธอเหรอ
อย่ามาทำเป็นไม่รู้หน่อยเลย เมื่อกี้คุณเข้าไปค้นในห้องฉัน เข้าไปหากระเป๋าใบใหม่ของฉันที่โพสต์ลง Instagram งั้นแปลว่าคุณก็ต้องเห็นรูปมือสิ รูปที่ฉันจับมือกับคุณอาอยู่บนเตียงด้วยกันน่ะ อย่าบอกนะว่าจำมือของคุณอาไม่ได้ มือของผู้ชายอาจจะเหมือนกันนะ แต่ว่าแหวนที่อยู่บนนิ้วเนี่ย มันอาจจะไม่เหมือนกัน
เธอพูดอะไรอ่ะฉันไม่รู้เรื่องจริงนะ
หรือว่าคุณอยากจะอยู่3คนผัวเมียแบบนี้ก็ได้นะ
นี่ ฉันงงไปหมดแล้วอ่ะเธอพูดเรื่องอะไรของเธอ
คุณไม่ต้องมาทำเป็นแกล้งโง่เลย ฉันรู้ว่าคุณรู้
แบบนี้เหรอเรียกว่าโง่ ที่ฉันทำเนี่ย ก็ทำเหมือนกับที่เธอทำไง
ตกลงจะเอายังไง จะสลับวันกันนอนกับคุณอาไหมจ๊ะ
ทำไมต้องสลับวันนอนด้วยเพราะในเมื่อในบ้านหลังเนี้ยคุณลือเขามีฉันเป็นภรรยาแค่คนเดียว
ฉันก็เป็นเมียคุณอาเหมือนกัน
เขาเคยพูดแบบนั้นเหรอ
อ้าวอย่างนี้ก็แปลว่าคุณก็ยอมรับแล้วสิ ว่าคุณรู้เรื่องฉันกับคุณอาเป็นผัวเมียกัน
เธอควรจะรู้จักผู้ชายให้มันมากกว่านี้นะ อย่าไปตีค่าราคาของเขาให้มันสูงเกินไปเพราะเธอเป็นคนเคยบอกฉันเองว่าผู้ชายอะ ต่อให้ดีแค่ไหนถ้าผู้หญิงมาแก้ผ้าต่อหน้ามันก็เอาคนนั้นแหละ คุณเรือ เขาเป็นฝ่ายเดินเข้ามาหาเธอเองหรือว่า เธอเป็นฝ่ายแก้ผ้าเข้าไปหาเขาล่ะ
ไม่ว่ายังไงอ่ะคุณอาก็นอนกับฉันแล้ว ต่อให้คุณมองว่ามันคือความผิดพลาดนะแต่ฉันบอกเลยว่ามันไม่ใช่ คุณอา รักฉันมาก่อนคุณ ฉันกับคุณอา ไม่ได้นอนกันแค่ครั้งเดียวนะ ฉันกับคุณอา มีอะไรกันทุกที่ในบ้านหลังเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ ตรงนู้น หรือว่าตรงนั้น หรือแม้แต่บนเตียงของเธอเนี่ย ฉันก็ทำมาแล้วนะ เมื่อคืนคุณไม่อยู่อ่ะ ฉันกับคุณอาก็นอนบนเตียงของคุณ สำหรับคุณอา คุณมันก็เป็น แค่ตัวเงินตัวทอง แต่ฉันเนี่ย มันเป็นความรัก ความสุขที่คุณอาขาดไม่ได้
เธอนี่มันโตแต่ตัวจริงๆเลยนะ ความคิดของเธอเนี่ยมันเด็กกว่าที่ฉันคิดเยอะเลยอะ เธอรู้ไหม ทำไมผู้ชายเนี่ยเขาถึงชอบกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เพราะว่ามันง่าย และมันถูก ผู้ชายมันฉี่ไปทั่วยังไงนะมันก็ไปเอาผู้หญิงจนทั่วแบบนั้นเหมือนกันนั่นแหละ อย่าไปให้ค่าราคาเซ็กของผู้ชายมากจนเกินไปเลยเพราะว่าสิ่งที่เธอควรจะให้ค่านั่นก็คือตัวเธอเอง ถ้าคุณลือเขายังไม่เรียกเธอว่าเมีย เธอก็เป็นได้แค่คนใช้อะ อย่าลืมไปเปลี่ยนผ้าปูที่นอนกับปลอกหมอนในห้องนอนของฉันด้วยดำนำ
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอยืนจะเขี่ยเธอหล่นลงพื้นเดี๋ยวรู้กัน เอาชีวิตเข้าเดิมพันแค่ปมนั้นคลายจากใจฉัน ฉันจะเป็นคนคนนั้นคนที่ฉันไม่เคยเป็น ไม่เคยรับรู้ว่ารักเป็นยังไงมันเจ็บรู้ไหม